ครับทีนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cookki อีกครั้งนะครับ วันนี้เรามา คุยกันเรื่องอาวุธ Watch Dog Man กันดีกว่านะครับ หรือสุนัขเฝ้าบ้านนะครับ ก็ผมได้ทำการ เอามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นอาวุธ สาม ดาวทำอะไรได้นะครับ จากเดิมก่อนอื่นเนี่ยจากเดิมก็คือตัว Watch Dog Man เนี่ยจะตัด สอง ลูกไฟนะครับ แต่ว่าพอมีอาวุธ สาม ดาวเนี่ยก็จะเป็นทำการตัด สาม ลูกไฟนะครับ ต่อ turn นั่นเอง ทีนี้ถามว่ามันแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ อ่ะเรามาลองกันดูใน Endless Count นะครับ Endless Battle นะครับ อ่าอันนี้ต้องบอกก่อนว่ายังไม่เคยใช้เดี๋ยวเรามาลองด้วยกันเลย จะเห็นได้ว่าตอนนี้ทีมผมนะครับ จะไม่ได้มียุงนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ดึงอาวุธยุงมานะฮะจากที่ทุกๆคนพอจะทราบก็คืออ่าบรรดาเหล่ายูทูบเบอร์เนี่ยที่เขาไป ศึกษาเซิร์ฟเวอร์อื่นๆมาอย่างเช่นทั้งไต้หวันทั้งจีนเลยเนี่ย เขาก็มีการกล่าวอ้างกันมานานๆว่า ตัวอาวุธทัศเนี่ยถ้าไอตัวทัทัตสึมากิร่างสองถ้าเข้ามาเนี่ยมันจะเป็นตัวที่พลิก meta นู่นนี่นะครับ แล้วก็เป็นตัวที่ทำให้อีกอย่างหนึ่งคือถ้าพอปู่บอมเข้ามานะครับ ยุงเนี่ยจะ ไม่สามารถที่จะไปต่อได้ก็คือเจาะโล่ไม่เข้านะฮะอันนี้มันเป็นความเชื่อผิดๆแต่ตอนนั้นก็คือทางเราข้อมูลมันยังไม่เยอะนะครับ แล้วก็ด้วยกระแสหลายๆอย่างเนี่ยทำให้อาจจะอ่ะพลาดไปไม่เป็นไร เราก็มาจับทีมใหม่กันดีกว่านะครับ ทีมที่เห็นก็คือผมจะใช้เป็น combo ก็คือหมาตัดไฟนะครับ แล้วก็ทัดเป็นการตัวสลายลูกไฟที่โดนตัดนั่นเอง ถ้าหมาตัดนะครับถ้าใช้เป็นทัตสึมากิเปิดแล้วเข้าหมาตามนะครับ ฝ่ายตอนเข้า turn แรกเนี่ย ฝั่งตรงข้ามจะถูกตัดไปสามลูกก็จริง แต่พอเขาเข้า turn ที่สอง ลูกไฟสามลูกที่โดนตัดจะถูกคืนกลับเข้าไปให้เขานะครับ เท่ากับว่าลูกไฟเนี่ยก็คือจะกลับมาพร้อมใช้ใน turn ที่สองนั่นเอง ซึ่งไม่ค่อยดีกับเราสักเท่าไหร่ โดยเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เราต้องทำการเอาหมาออกก่อนทัดเสมอ นะครับ แล้วก็ช่วง position ที่จะวางได้ก็คือจะวางเป็นแบบนี้ครับ อันนี้เป็นแบบที่หนึ่งนะครับ ก็คือเอาหน้ากากหวานเป็นตัว boost ความเร็ว แล้วก็เอาหมาวางไว้ตรงกลาง หรือไม่ก็คือโยกทัดไปไว้ตรงกลาง ประมาณนี้เป็นสามเซตนี้นะครับ ทีนี้อันนี้ผมบอกไว้สำหรับคน counter combo นี้ก่อนเลยก็ได้นะครับ ก็คือถ้าเจอแบบนี้ปุ๊บ ก็คือ ถ้าในถ้าในโหมด arena เนี่ยเราจะต้องสุ่มก่อน เพราะว่ามันจะเราจะมองไม่เห็นว่าเขาจะวางตรงไหน แต่ถ้าโหมดนี้ง่ายๆครับ เอายุงมาจิ้มทัดให้ตายนั่นเอง ก็คืออาจจะ เก็บ combo นี้ได้ แต่ถ้าเกิดว่า ยุงจิ้มทัดไม่ตายในตาแรก หรือว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยใช้ยุงออกออก skill ตัวแรกเนี่ย โอกาสที่เราจะพลิกได้ค่อนข้างมีนะครับ เพราะว่าหนึ่งคือทางเขาจะไม่ได้ออก skill อ่าแล้วเขาจะได้ออก skill แค่ตัวเดียว ถ้าต่อถ้าเขามีอ่าหมาเฝ้าบ้านเนี่ยเขาจะได้ออก skill สองตัว แต่ว่าพอเลยไปประมาณ turn ที่สี่ที่ห้าเนี่ยไฟมันจะหมดครับ ถ้าทัดรอดจนถึงตอนนั้นอ่ายกตัวอย่างเช่น อย่างเช่นอ่าเลือดทัดเยอะพอหรือว่าอะไรก็ตามนะครับ อ่าตัวหน้ากากหวานฮิวขึ้นมาได้หรือหรือมีปัจจัยอื่นเนี่ย ตัวอีกฝั่งเนี่ยก็คือจะไม่มีไฟเล่นนั่นเอง ซึ่งปกติแล้วไม่ค่อยเอ่อถ้าทีม meta ตอนนี้เนี่ยเขาก็จะใช้เป็น ยุงแดงโกเคสึอะไรพวกนี้ทำให้เขาไม่มีหน้ากากหวานมา buff ความเร็วครับ ทีนี้ถ้ายุงแดงจะเอาให้ทัดให้ตายเนี่ยยังไงก็ต้องยัด damage ถ้ายัด damage ปุ๊บตัว speed จะหายนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเเท่าที่เจอจะเป็น combo ก็คือใช้จีนอส โกเคสึแล้วค่อยตามด้วยยุงแดงในการ สามตัวนะครับ แล้วก็อีกทีมเนี่ยเขาจะใช้หมาเฝ้าบ้านในการ boost ลูกไฟในกรณีถ้าอีกฝั่งนึงเป็นหมาเฝ้าบ้านที่เป็นอาวุธแค่สองดาว แต่ตอนนี้เราเป็นสามดาวนะครับ โอเค เรามาลองกันดูดีกว่า อันนี้เพิ่งเล่นครั้งแรกนะครับ โอเค อ่า เราเราเลือกบ้านต่ำก่อน ตอนนี้ต้องทำเอ่อ quest นะครับ เลยเลือกบ้านต่ำก่อน โอเค เดี๋ยวตั้งทีมก่อนนะครับ โอเค เป็นทีมอย่างนี้ ก่อนอื่นเรามาเจอทีมเขา อันนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะครับ เป็นทีมบ้านแรกๆ ก็จะเป็นทีมที่ยังไม่แข็งมาก ปึ๊บ อ่า เราเข้าไปปุ๊บ อันนี้ให้ดูก่อนเกมแรกก็ได้นะครับ เห็นว่าอีกฝั่งหนึ่งไม่มีคอนะครับ ก็จะมีลูกไฟสามลูก ทีนี้ปุ๊บหน้ากากหวานเรา buff นะครับ ตัวหมาเฝ้าบ้านเราก็จะอ่ะเอ๊ะ เดี๋ยวนะครับ สงสัย ทำไมทัตสึมากิเราออกก่อน นี่แปลก ผมว่าน่าจะมีบั๊กอะไรสักอย่าง อืม เดี๋ยวเราดูใหม่อีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวนะ โอเค บ้านนี้แล้วกันนะครับ นี่ผมเริ่มสงสัยว่ามีบั๊กอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าเอ่ย ปกติแล้วถ้าเกิดหน้ากากหวาน buff นะครับ ตัวหมาเฝ้าบ้านจะออกก่อนทัตสึมากิ อ่ะตอนนี้สลับกันแทนกลายเป็น อ่าทัตสึมากิออกก่อนหมาเฝ้าบ้าน เดี๋ยวนะครับ ผมลองสลับดูอีกทีหนึ่ง โอเค ประมาณนี้ อ่ะ ลองดูกันใหม่ ถ้าไม่อย่างนั้นอาจจะมีอะไร แปลกๆ อ๋อผมรู้แล้ว เอ่อเพราะว่า ตัวหมาเฝ้าบ้านมันได้รับการเพิ่ม speed จากตัวโหมดนี้ครับ เดี๋ยวต้องขออนุญาตไปเปลี่ยนนิดนึง ไปเปลี่ยนของเอาของ speed ออก เพราะมันเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เข้ามา แต่มันก็ไม่น่ามีผลมากเท่าไหร่
Sometimes there's no one else who loves me
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราลองถอดดู
Sometimes we're not ourselves. There's no one I can turn to.
โอเค มาใหม่อีกรอบ
And I know all the feelings that we shared are in the past.
อันนี้ถ้าไม่มีอะไรพลาดหมาเฝ้าบ้านเราต้องออกหลัง
I know
ไอ้ต้องออกก่อน
relationships are never meant to last. Mm-hmm. And I'll take some time, but I'll be alright. We're moving on.
โอเค นี่ครับปุ๊บหมาเฝ้าบ้านตัดลูกไฟนะครับ ไปสามจะเห็นข้างบนนะครับ มันจะเขียนตัดไปสามทีนี้พอทัตสึมากิยกขึ้นมาปุ๊บ ระเบิดนะครับ ก็ไอที่ตัดไปสามจะหายไปทันทีครับ ทีนี้พอเข้า turn เนี่ย อีกฝั่งหนึ่งจะได้แค่สี่ลูกไฟไว้ใช้นะครับ ก็จะค่อนข้างลำบากเวลาการเล่น เพราะว่าถ้าออก skill ได้สองตัวก็ถือว่าเสียเปรียบพอสมควร โอเค นี้ อันนี้เดี๋ยวข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับ พอดีเดี๋ยวจะ ลองดูว่าจะตีกับพวกระดับบนๆได้ไหม แต่น่าจะหายากอยู่ อ่ะ เจอคนใช้ยุง เริ่มเจอคนใช้ยุงคอบอมแล้วนะครับ ก็วิธีแก้ก็คือให้ยุงเสียบหมานะครับ อ่ะ เรามาดูกันดีกว่าครับ ตอนนี้เขามีคอแล้ว ปุ๊บ อ่ะ เราตัดไฟปุ๊บนะครับ จากเขาอ่า จากหกลูกนะครับ เขาจะเหลือสาม ทีนี้พอทัดยกปุ๊บ ลูกไฟก็จะหายไปสามครับ ก็คือกลายเป็นเล่นได้แค่หนึ่งครั้ง อ่า ทีนี้ปุ๊บเขาให้ tank top ออกก่อน ต่อให้ตัวยุงตามในรอบแรกนะครับ damage ก็จะเบามาก ทีนี้เราก็มีหน้าที่ก็คือไล่เก็บครับ เพราะว่ายุงเขาพอยุงไม่ได้ออก skill ulti อ่าก็จะไม่ได้ skill ดูดเลือดมานั่นเอง มันเป็นวิธีแก้แต่เอาตรงๆครับถ้าถ้าเล่นไม่สวนเออเขาเรียกว่าถ้าไม่อยากสวน meta ก็อัพยุงเอาอย่างเดียวก็ได้ครับถ้าใครที่มีโกเคสึเนี่ยก็เล่นคู่กันได้ก็จะอึดไปโดยปริยาย เนี่ยครับพอเข้า turn สองปุ๊บเขาจะมีหกลูกไฟครับแต่พอหมาบล็อกปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะครับเขาจะเหลือแค่สามทีนี้มันก็จะทำให้บังคับอีกทีมนะครับจะต้องลงหมามาตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็บังคับอีกอย่างหนึ่งคือทำให้ตัวทัสตัว อีกฝั่งเนี่ยยุงอีกฝั่งเนี่ยต้องเร็วหรือไม่ก็ต้องออกเป็นตัวที่หนึ่งหรือตัวที่สองในการที่เขาจะใช้ skill ได้อันนี้คือยุงได้ออก skill เพราะว่า ตัวออก skill เขาก่อนหน้านี้ตายนะครับซึ่งปกติแล้วไม่ค่อยจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าโกเนี่ยบนบนเลือดจะเยอะนะครับทำให้โกมันจะแย่งใช้ไฟนะครับ โอเคนะครับเรามาชนะหกเกมละ อันนี้ก็เดี๋ยวชนะสิบเกมก็เดี๋ยวลองดูไล่หาดูว่าอ่ะโอเค เห็นอันนี้เห็นได้ว่าเขาใช้ยุงตรงกลางนะครับผมก็จะสลับ เอาหมามาล่อนิดนึง อันนี้ก็เป็นคอเกียโลนะครับปึ๊บปึ๊บ โอเคหมาตัดไฟนะครับก็ จะเขาจะออก skill ได้แค่ตัวเดียวก็คือจะออกได้แค่ทัดนะครับ แต่ทัดทัดทัดน่าจะตายหรือเปล่าไม่ตายนะฮะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆทราบหรือยังนะครับว่าในโหมด real time เนี่ยเวลาเราเจอผู้เล่นต่าง rank เนี่ยเขาจะมีปัญหาเรื่อง skill โดนเขาเรียกว่าแฮนดิแคปนะครับหรือว่าเรียกว่าลด เอ่อเขาเรียกว่าต่อให้นั่นเองนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเกมมันไม่อยากให้เราสุเขาเรียกว่าห่างชั้นเกินไปนะครับเขาก็จะ เอ่อเพิ่มเรียกว่าข้อได้เปรียบของอีกฝั่งหนึ่งที่ต่ำกว่าอย่างเช่นเพิ่มเอ่อค่าพลังโจมตีให้ถ้าพ้น turn สามเนี่ยเดี๋ยวเอ่อมันก็จะมีข้อแตกต่างนะครับ ถ้าเกิดมีโอกาสเดี๋ยวจะโพสต์คลิปให้ทุกท่านได้ดูนะครับ เพราะว่าวันนี้เจอมากับตัวเลยก็เลยงงๆเหมือนกันว่า <laughs> ทำไมต้องทำแบบนั้นด้วยนะครับโอเค กลับมาแล้วก็สลับนิดนึง โหมดนี้จะค่อนข้างยากกับคนเล่นทัดนิดนึงนะครับเพราะว่าเออมันไม่ค่อยเอื้อเท่าไหร่ในการเป็นทีมตั้งรับนะครับต่อให้มีเอ่อโล่หน้ากากหวานคอปู่บอมโล่ปู่บอมแล้วก็ตัวอ่าสวินขับเคลื่อนเนี่ยสามตัวนี้รวมกันโล่ทัดก็แตกนะครับถ้าเจอยุงเสียบ เพราะว่าทัดเลือดสามล้านนะครับได้โล่สามล้านก็ได้เอ่อได้โล่จากหน้ากากหวานอีกสักประมาณ เลสเซประมาณเอ่อ สามประมาณล้านหนึ่ง อ่ะเจ็ดล้านนะครับบวกกับอ่าการ damage ulti ของตัวเอ่อ ไออัศวินขับเคลื่อนแต่ถามจริงๆก็คือถ้าเสียบเกินสิบล้านนั่นคือตายครับโล่แตกพอโล่แตกปุ๊บเขาเราจะโดนเขาซ้ำครับทีนี้ข้อดีก็คือการที่เราใช้ ตัว สุนัขเฝ้าบ้านอาวุธสามดาวเนี่ยก็คือการโดนโดนซ้ำนั่นเอง นะฮะเห็นได้ว่าเขายุงเขาไม่ได้อันตินะครับเพราะว่า ไฟหมด อันนี้ก็จะเป็น combo ที่เอาไว้สู้กับทีมยุงนะครับ แต่ว่านี้ยังเป็นคอเกียโรอยู่ก็เลยยังไม่ได้เห็นผลมาก ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆใครจะใช้ combo นี้นะครับ ก็แนะนำว่าปั้นตัว หน้ากากหวานให้เลือดเยอะๆนะครับ attack เยอะๆ เพื่อไว้ฮิวต้านนะครับ แล้วก็ ตัว อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวอัศวินขับเคลื่อนนะครับ damage ก็ค่อนข้างโอเค อ่านี่ครับ ฟันปุ๊บ damage สองล้านเจ็ดเป้าหมายเดียว อันนี้ยังอัพได้ไม่เยอะมากนะครับ โอเคเหลืออีกสองเกม วันนี้คนเล่นเยอะนะครับ ปกติคนเล่นไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ โอเค เริ่มตึงแล้ว อ่าโอเค ยังเจอทีมที่พอได้อยู่ นี่ก็ อ่ะฮิวไปครับ จะเห็นได้ว่าเอาตรงคือ damage เนี่ยมาจากสองตัวครับ ก็คือตัวทัตสึมากิกับตัว อัศวินขับเคลื่อนครับ ถ้าเกิดว่าปั้นอัศวินกับทัตสึมากิไม่สุดจริงๆ ผมแนะนำว่าให้ไปย้ายไปเล่นยุงดีกว่าครับ แต่ว่ายุงเนี่ยกว่าจะอาวุธสามดาวจะวนกลับเข้าตู้เนี่ยก็น่าจะ เผลอๆอาจจะมีสักเดือนสองเดือน เพราะว่าในตามตารางเนี่ยของทางฝั่งไต้หวันหรือว่าฝั่งจีนเนี่ยรู้สึกจะเข้ามาตอนช่วงตรุษจีน แล้วก็เป็นตู้ที่มีทั้งอาวุธแฟลตแล้วก็อาวุธยุงให้เราเลือกเวลาเราเติมเงินถึงนะครับ จะเป็นอีเวนต์คล้ายๆตอนนี้เลย อ่านะครับอัศวินก็ปาดป้าบสองตัวสี่ล้านนะครับ อัศวินเนี่ยก็จะมีจุดอ่อนนิดนึงนะครับ ก็คือตัวเขาไม่มี skill regenerate เลือดนะครับ ทีนี้เนี่ยพอมันไม่มี skill regen เลือดปุ๊บมันก็เล่นยาก ถ้าเกิดเจอคนที่ใช้ทัดเหมือนกันและทัดเขาแรงนะครับ ก็จะต้องอาจจะต้องพึ่ง buff พิเศษ อย่างเช่น buff เกาะหายแล้วเพิ่มเป็นเลือด หรือว่าใส่ชุด อย่างเช่นชุดสูทเอยนะครับ ก็จะเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตัว เกมที่จะต้องใช้อัศวินเนี่ยควรจะปิดเกมให้เร็วที่สุด เพราะว่ายิ่งอัศวินยืนนานเนี่ยยิ่งไม่เก่งครับ เพราะว่ายิ่งยืนนานยิ่งตายครับ ถ้าไม่มี buff นะฮะถ้าใครมี buff โอเคยังพอยังพองัดได้ อันนี้ยังเจอไม่ค่อยแข็งมากนะครับ ถ้าเจอแข็งมากก็คือเราจะสู้ไม่ได้นั่นเอง โอเคข้ามเลยแล้วกัน โอเค เกมสุดท้ายที่เราจะลองกันวันนี้นะครับ อืม เอาตัวขวาซ้ายสุดแล้วกัน โอเค ยังเป็นคอ เป็นคอเกียโรอยู่ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวยังไงถ้าสุ่มไปเจอคนที่เป็น แรงสูงๆ เดี๋ยวเราจะลองดูนะครับ แต่บางทีก็สู้ไม่ได้ครับ เพราะว่าหนึ่งคือต่อให้เราตัดไฟเขา แต่ถ้าเกิดยุงเขาติดทั้งไม่ยอท้อเอยหรือว่าเอ่อมีทั้งหมาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเล่นยากนิดนึง เนี่ยครับเขาไม่มีไฟแล้ว ยุงเขาก็จะไม่ได้ออก skill อย่างมากยุงเขาจะได้แค่ไล่ต่อไล่ไล่ตามนะครับ ตามซ้ำแต่นี้ยุงไม่น่าจะใช่ห้าดาวไม่ตาม โอเค ประมาณนั้น เนี่ยครับก็ ถ้าเกิดใครจะเล่น combo ก็ต้องก็ต้องมีอาวุธห้าดาวยุงนะครับ ถึงจะเล่นได้ หรือถ้าไม่มีโกเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นตัวอื่นอย่างอย่างเช่นใช้ทั้งยุงหมาทัดก็ได้อะไรเงี้ยครับแต่ให้หมาออกเป็นตัวหลังเลยก็ได้ เพราะว่าเรา ถ้าเราไม่ได้กะเอามาตัดไฟนะครับ เรากะจะเล่น damage จากยุงเนี่ยเราก็เน้นยุงให้ออกตัวแรกครับ แต่ว่าอย่างที่บอกถ้าเพิ่มความเร็ว damage อาจจะหาย หรือถ้าเกิดจะลดความเร็วทั้งทีมลง เพื่อให้ตัวยุงออกก่อนเนี่ยมันก็ค่อนข้างเสียหายพอสมควร เราต้องชั่งใจดูนะครับว่าจะเล่น combo ไหน แต่ว่าผมไม่ได้เอาอาวุธยุง เพราะฉะนั้นก็จะเล่นเป็น combo นี้ไปก่อน น่าจะยาวๆจนอ่าเผลอๆ เอส เอส อาร์ บวกมานะครับ อ่าประมาณนี้โอเคอ่าปาดโก้ปึ้งสองล้านเจ็ดตอนนี้น่าจะได้ประมาณสองล้านเจ็ดสูงสุดนะครับ เพราะว่ามันบวกแค่อ่าประมาณ อ่าพันเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีก็คือตอนนี้โจมตีผมสี่ร้อยไอ้สี่แสนนะครับ ประมาณนี้ ติดโล่ติดอะไรไปก็ทะลุไปก็ประมาณนั้น โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็เรามาลองอาวุธสามดาวให้ดูกันเรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามได้เสมอนะครับ ในคลิปในใต้ล่างคลิปนี้นะครับ ก็ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวให้ดู stat คร่าวๆของตัวทั้งทัตสึมากิผมก่อนนะคะทัตสึมากิก็ประมาณนี้นะครับ โจมตีอยู่ที่หนึ่งล้านสองสองหมื่นหนึ่งแสนเอ่อหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบนะครับ ก็เน้นเลือดนิดนึงก็คือเลือดอยู่ที่สามล้านนะฮะถามว่า อาวุธเนี่ยค่อนข้างโชคร้ายนิดนึงก็คือผมยังขาดตัวหมวกนะครับ ก็คือยังมีใช้ไปตัวนี้ไปก่อน แต่ถ้าเกิดหาไม่ได้จริงๆ ก็คือเดี๋ยวจะยัดเป็นเลือดแล้วนะครับ เพราะว่า มันมันหาไม่ได้จริงๆ ส่วนถัดมาเนี่ย buff skill เนี่ยไอตัว buff gear เนี่ยก็คือจะใช้เป็นไอตัวนี้จะต้องเป็นเอ่อ attack เอ่อ bonus เปอร์เซ็นต์ดีที่สุดนะครับ แล้วก็เอ่อ attack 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 อ่าแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น attack สามตัว แต่ช่องนี้เนี่ยจริงๆแล้วแนะนำให้หาที่มันเป็นเอ่อฮิตดีที่สุดนะครับ เพราะว่ามันมีโอกาสที่ถ้าไม่ติดเนี่ย มันจะเกิดภาวะก็คือโดนสวนได้นะครับ ก็แนะนำว่า ถ้าเป็นไม่ได้ก็ใช้เป็นตัวฮิตกับ ค่าต้านนะครับ res อ่า resistance นะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวรอได้ตัวกุญแจก็จะมานั่งรีตัวนี้ใหม่นะครับ เพราะว่าคิดว่าโจมตีเพิ่มมาแถวหนึ่งแลกกับการที่ force ไม่ติดเนี่ยค่อนข้างเสี่ยงพอสมควร เพราะว่าอย่างที่เห็นเมื่อกี้ก็คือไม่ติดหลายตัวเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนอัศวิน อ่าอัศวินก็ เดี๋ยวนะฮะอัศวินก็ประมาณนี้โจมตีอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่น แล้วก็อ่าตัว เอช พี อยู่ที่สองล้านสี่ตัวอัศวินเนี่ยตัวพื้นฐานเขาไม่ได้เป็นสา damage จ๋านะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าตัวดูได้ว่าตัวไหนเป็น damage ไม่ damage ให้ดูจากที่ตัวปลุกตื่นนะครับ ถ้าปลุกตื่นเนี่ย ค่าพละตรงนี้มันเขียนว่า เอช พี block rate แล้วก็ตัวตัวค่าบล็อกนะครับ แล้วก็ค่าต้านคีเนี่ยมันขึ้นมาอย่างนี้ปุ๊บตัวนี้ไม่ใช่ damage แต่ว่ามันก็เหมือนกับตัวกระบองเหล็กเช่นกันครับ เพราะว่า skill มันค่อนข้างย้อนแย้ง อย่างเช่น skill โจมตีมันคิดจากค่าโจมตีสองเขาเรียกว่าถ้าเจอ force เนี่ยสะสมได้สี่ครั้ง สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตี เพราะฉะนั้น ultimate มันมันเน้นดาอ่ามันเน้นตัวค่าโจมตีครับ มันก็ต้องอัพเป็นสายโจมตีนี่แหละครับ แล้วก็ชุดเนี่ยผมใส่เป็นชุดอ่านักมายากลนะครับ เพราะว่าหนึ่งคือยังหาชุดเข้าชุดที่มันเป็นตัว เอ่อป่าเถื่อนไม่ได้ จริงๆแล้วควรจะใส่ป่าเถื่อนดีสุดนะครับ เพราะว่า สักครู่ครับ มันมันต้องใช้ป่าเถื่อนจะดีสุดเพราะว่ามันป่าสามตัวก็จริง แต่ถ้าเจอทีมที่เขาค่อนข้างปั้นตัวซอมบี้แมนหรือว่าตัวบอทบล็อกแมนเนี่ยค่อนข้างหนา แล้วมายืนหน้าเนี่ยก็อาจจะเก็บสามตัวหน้าได้ค่อนข้างนานแล้วก็ยากด้วยนะครับ ถ้าอย่างนั้นเราก็อาจจะต้องใส่ตัวป่าเถื่อน แต่ว่าพอดีตอนนี้ป่าเถื่อนที่มันเป็น damage เนี่ยไม่ค่อยมีนะครับ ก็ใส่ชุดนี้ไปก่อนสี่อ่าเป็นชุดนะครับ ข้อข้อดีก็คือถ้าเกิดติดบล็อกก็จะคืนเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าโจมตีที่เขาตีมา แต่ว่าถ้าใน meta ผูบอมเนี่ยมันไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ เพราะว่า พอมันติดโล่แล้วเนี่ยมันจะไม่มี damage เข้ามาเลือดมันก็จะไม่ฮิวและแต่ว่าไอตัว damage จาก force เนี่ยไม่ถือว่าเป็นการบล็อกครับมันบล็อกไม่ได้ ทีนี้ก็โดนเต็มๆครับ สมมุติว่าทัดล้านโจมตีล้านหนึ่งอ่ามันก็จะตรงมันก็จะอ่านเลือดเข้ามาประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือประมาณล้านหกก็จะเข้าเต็มๆเลยล้านหกนะครับ ยกเว้นว่าเรามี resistance เยอะ ส่วนถัดมานะครับ buff gear เนี่ยก็เป็นไปได้ให้หา ตัวอัตราต้านทานสองตัวนะครับทิ้งไว้เลย เพราะว่ายิ่งตัวนี้ติดต้านทานเยอะเท่าไหร่แต่ว่าค่าต้านสูงเนี่ยมันก็จะรอดจากการติด force พอรอดจาก force ปุ๊บก็จะได้ยืนได้นานๆ แล้วก็เก็บแถวหน้าเขาให้ได้นะครับ แล้วก็ล้วงไปแถวหลังนั่นเอง ประมาณนี้ครับคร่าวๆก็ยังไงนะครับก็อ่าถ้าถูกใจนะครับกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ให้ด้วยนะครับยังไงก็ขอตัวลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ